สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวภูเขาหญ้า ระนองบ้านเรานะครับ ใกล้ๆบ้านผมเองฮะ วิ่งมาประมาณ 5 นาทีก็ถึงนะ นี่ครับ ไอเทมใหม่ของวันนี้ นี่เลย รถเรามีเวลาด้วย มีเวลาตลอดเวลาครับ แล้วก็เราเพิ่มไอเทมใหม่คือ จุด เสียบไฟฮะนี่ฮะ สามารถเสียบไฟได้ครับ เวลานั่งปาร์ตี้กันด้านนอก คุณนายไม่มีพัดลมก็สามารถเสียบปลั๊กพัดลมตรงนี้ได้เลยจะปลั๊กไฟหรือปลั๊กพัดลม นี่ฮะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ภูเขาหญ้า จังหวัดระนองฮะ ครับ ตอนนี้หญ้าสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆฮะ มี นักท่องเที่ยวมานั่งปิกนิก พาเด็กๆลูกๆหลานๆมานั่งทานข้าวนะ แต่ก็ถือว่าไม่มากครับเพราะว่าวันนี้ ฝนมันเหมือนทำท่าจะตกนะดูมืดๆครึ้มๆเมื่อกี้ตอนออกมา กำลังอาจจะออกมาเนี่ยมีแดดอยู่นะ นี่ฮะเรามาจอดกันตรงนี้ จะให้ดูน้ำตกหงาวนะ นู่นครับตกหงาวแต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวมาดู รอบๆที่จอดนอนที่จอดนั่งเล่นเนี่ย ชึบชึบชึบ ยาเจ้าชูเยอะมากเนี่ย นี่ภูเขาหญ้าครับ เขียวเลยฮะ มีคนเดินขึ้นไปข้างบนด้วยนะแต่ผมไม่ค่อยอยากเดินขึ้นไปฮะ ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะลองเดินขึ้นไป ให้ทุกท่าน ได้ชมวิวข้างบน นะเรามาจอดตรงนี้ฮะเนี่ย บรรยากาศสวยงามเลยฮะ